ขอนอบน้อมต่อคุณพระรัตนตรัย ขอโอกาสพระอาจารย์ไพศาลคณะสงฆ์ เจริญพรแม่ชีแล้วก็ ญาติโยมทุกคน จริงๆที่หลวงพ่อจะพูดจากเนี้ย จริงๆมันก็ไม่ใช่แสดงไม่ใช่เป็นการแสดงธรรมโดยแท้เนาะ เป็นแค่ บอกอะไรบางอย่างเนาะ บอกเพื่อที่จะชี้ให้เห็นธรรม <laughs> บอกว่าสภาพธรรมะเนี่ยจริงๆก็คือสิ่งที่มีอยู่แล้ว นะ ก็เลยมาบอกมาชี้ให้เห็นธรรม นะ ความจริงมันก็เป็นอย่างนี้แหละเพราะว่าธรรมเนี่ยมันมีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะ แต่ว่าพวกเรา ถ้าไม่มีผู้มาชี้มาบอกมาแสดง ก็จะเห็นไม่ได้ มันก็แปลกดีเนาะ มันก็มีอยู่ต่อหน้าต่อตาแต่ก็มองไม่เห็น <laughs> อย่างที่เราเคยสวดมนต์นะเรื่องธรรมนิยามนะ ว่า ธรรมเนี่ยมีอยู่แล้ว พระพุทธเจ้าจะ อุบัติขึ้นมาหรือไม่ก็ตาม นะ แต่ธรรมเนี่ยก็มีอยู่แล้ว อันนี้ก็ประมาณอย่างนี้นะ เพราะนั้น ก็ถือว่ามาพูดมาคุยกัน นะ อย่างเช่นตอนนี้นี่กำลังพูดถึงธรรมแล้วเนาะ เนี่ยที่นั่งอยู่เนี่ยเป็นก้อนๆเนี่ยนะ ที่นั่งฟังอยู่เนี่ย ทั้งก้อนนี้ก็เป็นธรรมะ <laughs> แล้วก็ผู้พูดเองก็เป็นสภาพธรรมะ เนี่ยมีต่อหน้าต่อตา โดย ถ้าเราศึกษาเรียนรู้ธรรมะให้เหมือนกับว่าพอที่จะมีปัญญา ระดับหนึ่งเนาะ ก็พอจะเข้าใจได้ ว่าธรรมะจริงๆเขาไม่ได้พูดนะ เพียงแต่แสดงให้เห็น แสดงให้เห็น เนาะ ให้เห็นทางไหนทางหูตาจมูกลิ้นกายใจ แสดงอยู่แล้ว ทีเนี้ยไอการที่เขาแสดงอ่ะโดยไม่มีคำพูดคำพูดนี้มันมาทีหลัง หมายความว่าเมื่อเห็นแล้วนะเห็นการแสดงของธรรมแล้ว เห็นแล้วก็เลยมาบัญญัติมาพูดกันอีกทีหนึ่ง นะ มันลองสังเกตนะเอาสมมติว่าถ้านั่งอยู่ตอนนี้ที่กำลังนั่งอยู่เนี่ยเขาพูดอะไรไหม เขาไม่พูดนะ เขาเพียงแต่แสดงอาการแสดงอิริยาบถ ให้ดูเฉยๆให้รู้เฉยๆนะ แล้วเวลาเคลื่อนไหวอะสมมติเราจะโยกตัวอย่างเงี้ย เขาไม่ได้บอกนะว่าเขาโยกตัว แต่เขามีแค่กิริยาอาการ แบบเนี้ยแบบเนี้ยถ้าดูหลวงพ่อก็จะเห็นเนาะเนี่ย ก็แสดงแบบเนี้ยแต่เขาไม่ได้พูดว่าเขาเคลื่อนไหว แม้กระทั่งยืนเดินนั่งนอน ยืนเดินนอน เขาไม่เคยบอก <laughs> ว่าเขายืน เขานอน ไม่เคยบอก แต่เวลามาบอกมาสื่อสารมาพูดกันเนี่ยไอเนี้ยมันมาทีหลัง เพื่อจะ สมมุติกันให้เข้าใจว่าแบบนี้นะ เรียกว่านั่งนะ แบบนี้เรียกว่ายืนนะแบบนี้เรียกว่านอนนะอะไรเนี่ยลองสังเกตนะพวกนี้มาทีหลังทั้งหมด เพราะฉะนั้นเดิมๆอ่ะถ้าว่าเนาะไอ้ธรรมเดิมๆอ่ะ มันไม่มีคำพูด ทีนี้พวกเราอ่ะจริงๆพวกเราก็คือเกิดมาทีหลังเหมือนกันเนาะเพราะไอ้สิ่งที่เกิดก่อนอ่ะมันก็มีอยู่แล้ว พอเกิดมาทีหลังตอนแรกๆก็ไม่มีคำพูดเหมือนกันเพราะ ต้องได้ยินเนาะต้องมาถูกสอนถูกอะไรก็เลยเริ่มรู้จักว่าอันนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้ แล้วพอรู้จักคำพูดขึ้นมาเสร็จก็มาหลงเนี่ยมาหลงชื่อกัน เช่นเดิมเกิดมาเขาก็ไม่ได้ตั้งชื่อตัวเองว่าชื่ออะไร ชื่อกอไก่ขอไข่อะไรไม่มีแล้วก็มาตั้งชื่อ พอมาตั้งชื่อเสร็จแล้วก็เข้าใจไปว่าชื่อเนี้ย คือเราจริงๆนะ คือเราจริงๆแต่ไม่รู้ว่าไอ้ก่อนที่จะมีชื่อมันก็ยังไม่มีชื่อ พอมีเราจริงๆเสร็จแล้วเนี่ยตรงเนี้ยก็เป็นการยึดเนาะเป็นการยึดถือเป็นการหมายเอาว่าถ้าแบบนี้ คือของเราคือชื่อเรา เป็นเราเป็นชื่อเรา พวกนี้มันก็เป็นอย่างนี้ไง <laughs> จะไม่มีชื่อก็ไม่ได้นะ รวมแล้วเนี่ยตอนนี้เขาพอจะมองเห็นแล้วว่าไอ้ธรรมะเนี่ยธรรมชาติเดิมๆมันไม่มีชื่อเรียก ต่อมาก็เอาชื่อไปแปะไว้ว่าอันนี้เป็นผู้หญิงเป็นผู้ชาย เป็นชื่อนั้นชื่อนี้มาแปะไว้นะ ถ้าเราปัญญายังไม่เต็มรอบยังไม่เข้าใจเนี่ยมันก็หลงผิดได้ ว่าไอ้ชื่อเนี่ยมันก็เป็นเราแต่ถ้ามีปัญญาก็จะเริ่มแยกแยะได้ว่า ธรรมชาติเดิมๆอ่ะ มันก็เป็นแค่สิ่งถูกเห็นเนาะทางหูตาจมูกลิ้นกายใจเนี่ย แต่มันไม่มีชื่อ พอแยกได้อย่างเนี้ยเรียกว่าทำให้ หมด ความหลงผิดไปได้ระดับหนึ่ง เนาะ หมดความหลงผิด ว่าอ๋อไอ้ชื่อก็แค่ชื่อเขาเรียกว่าเป็นสมมุตินะเป็นสมมุติบัญญัติเป็นสมมุติสัจจะสัจจะระดับสมมุติอะไรเงี้ย แต่ของจริงเนี่ยถ้าไม่ลืมนะไอ้สภาพธรรมะเดิมๆอ่ะมันก็เป็นอย่างนั้นอย่างนั้นนะ ถ้าสมมติเอาตาไปมองเนาะ สิ่งที่ถูกมองอ่ะเอาตาไปเห็นเนี่ยสิ่งที่ถูกเห็นมันก็คืออย่างนั้นอย่างนั้น ซึ่งเขาก็บัญญัติอีกแหละบอกว่า ไอ้ตาที่มองเห็นนะเขาเรียกว่าเป็นรูปนะเช่นรูปสีรูปแสงเนี่ยที่ตามองเห็นเนี่ยจริงๆคือตาไปเห็นแสงไปเห็นสี แต่แม้กระนั้นก็ดีคำว่าสีคำว่าแสงอะ แต่เดิมมันก็ไม่มีชื่อเรียกนะว่าเป็นสีเป็นแสง มันก็เป็นอย่างนั้นไม่รู้อะไร <laughs> ไม่มีจากไม่มีชื่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยการสัมผัสรู้ไม่ว่าทางหูตาจมูกลิ้นกายใจเนี่ย เวลาสัมผัสรู้เนี่ยจริงๆอ่ะ มันซื่อๆมากๆเลย พอกระทบปั๊บมันก็เกิดการรับรู้แล้วเช่นตาเนาะลืมตาเนี่ยตาระบบประสาทตายังไม่เสียเนี่ย พอตาไปกระทบกับรูปปั๊บเนี่ยมันเกิดการเห็นขึ้นมานะ หูไม่บอดหูเส้นประสาทหูยังดีพอกระทบกับเสียง มันก็ได้ยินเลยอ่ะ นะ จมูกกระทบกับกลิ่นก็รู้รสเลยรู้กลิ่นเลย ลิ้นกระทบกับรสชาติอาหารเนาะ มันรู้เลยนะกายกระทบกับ สิ่งที่มากระทบกายพวกเย็นร้อนอ่อนแข็งอย่างเงี้ย มันก็รู้ไปเลย แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นในใจ พอกระทบกับใจมันก็รู้ไปเลย นี่คือ ไอ้ความที่มันเป็นเองอ่ะมันแบบตรงไปตรงมาเนาะ มันรู้ไปเลยมันรู้ไปเองมันได้ยินไปเองเลยอ่ะ มันไม่ต้องมีใครมีคนหนึ่งคนใดต้องมาเป็นธรรมรู้ มันรู้อยู่แล้ว มันเป็นอยู่แล้ว แต่เพราะอะไรอ่ะเพราะว่า เวลาเราปฏิบัติธรรมมันยากเหลือเกินมันยากเหลือเกินนะ ก็เพราะไม่รู้ความจริงตรงเนี้ย ไม่รู้ความจริงว่าจริงๆอ่ะมันรู้อย่างซื่อๆตรงไปตรงมาตรงไม่รู้จะตรงยังไงเนาะ แต่เพราะเนี่ยผู้ปฏิบัติทั้งหลายไม่รู้ความจริงตรงเนี้ย ก็เลยดิ้นรนจะรู้ คิดที่จะรู้ พยายามที่จะรู้ รวมถึงการได้ยินด้วยนะ พยายามที่จะได้ยิน พยายามที่จะ รู้การได้ยิน ถ้าโยมฟังตรงนี้แล้วจะเห็นเลยว่าความจริงอ่ะ มันไม่เห็นต้องทำอะไร เพราะมันทำหน้าที่ของมันอย่างสมบูรณ์ครบถ้วนแล้ว ตรงนี้เองอ่ะที่เรามาต้องมาปฏิบัติธรรมมาฟังธรรมะ มาเรียนรู้ธรรมะมาฟังจริงๆการฟังก็คือฟังให้เกิดปัญญานั่นแหละ ว่า พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านสอนเรื่องนี้ยังไง โดยผ่านมาทางผู้รู้ผู้ที่มีประสบการณ์เนาะเขาก็มาบอก แต่จริงๆที่เราฟังธรรมเนี่ยจริงๆท่านก็บอกมาตลอดแหละ เนาะบอกรู้ซื่อๆรู้ซื่อๆตั้งแต่เริ่มเข้ามาปฏิบัติธรรมใหม่ๆเลยอะคำว่ารู้ซื่อๆเนาะ แต่ถึงแม้ว่าได้ฟังมาแล้วว่ารู้ซื่อๆแต่ก็ยังไม่วายที่จะต้องเอาตัวเราไปรู้อย่างซื่อๆถ้ามันไม่ซื่อก็พยายามเคี่ยวเข็นที่จะให้มันซื่อ นึกออกแล้วอย่างธรรมะจริงๆมันเป็นของเรียบง่าย แต่เพราะความไม่รู้ไงมันทำให้มันยาก ยากชนิดที่ว่าทำไม่ได้ทำไม่ได้ แล้วก็ท้อแท้ขึ้นมา ถ้าลองกลับใจใหม่นิดเดียวลองดูก็ได้นี่อย่าไม่ต้องไปทำมันอยู่เฉยๆอ่ะ สมมติว่าอยู่เฉยๆเนาะ เสียงดังขึ้นมาเนี่ยมันก็ได้ยินอยู่แล้ว อยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไรอะไรผ่านตาขึ้นมามันก็เห็นอยู่แล้ว แค่แวบเดียวอ่ะ เช่นฟ้าแลบเนาะมันไวใช่ไหมมันเกิดเร็วดับเร็วเนี่ยแวบเดียว เนี่ยก็ถือว่าเห็นแล้ว เสียงเนี่ยป๊อกเดียว คลิกเดียว มันก็ได้ยินแล้วก็ผ่านไปแล้ว นะกลิ่น รส สิ่งที่กระทบกายเย็นร้อนอ่อนแข็งอ่ะมันก็ทำนองเดียวกัน พอกระทบผัสสะปั๊บก็รับรู้เรียบร้อยแล้ว กระทบใจ สมมติมีอาการโกรธเนาะคุยไปคุยมาไม่พอใจ โกรธจึ๊กเกิดอาการขึ้นแล้ว มันก็รู้แล้ว เนาะ แล้วก็พอหงุดหงิดโมโหก็รู้แล้ว มันก็รู้แล้วเห็นแล้วรู้แล้วก็ประมาณอย่างเงี้ย แต่ก็อย่างว่าเนาะนี่ตรงนี้เป็นจุดสำคัญ ไอ้ที่พูดมาเนี่ยมันก็ถูกแหละว่าสภาพธรรมะที่ตามความเป็นจริงมันก็เป็นเช่นนี้ แต่ว่าไอ้จิตเนี่ย ถ้ามันไม่สอนเนาะยังไม่บอกให้มันฟังอ่ะ ถึงมันรู้แล้วมันเห็นแล้วมันได้ยินแล้วมันก็ไม่รู้จัก ไม่รู้จักเหมือนกับ ไส้เดือนเนาะมันอยู่ในดินนะ ถ้ามันไม่มีคนมาบอกว่าไอ้ที่แกอยู่ตรงนั้นอ่ะนั่นอ่ะคือดินนะดินนะ นี่ถ้าพูดกันให้ฟังมันรู้เรื่องอ่ะ มันก็จะรู้เลยว่าเอ้า ข้าอยู่กับดินมาตั้งแต่เริ่มแรกเกิดแล้วอ่ะทุกวันนี้ก็ยังอยู่กับดิน อย่างนี้ไส้เดือนก็เลยรู้จักดิน เพราะนั้นไส้เดือนรู้จักดินก็เพราะมีผู้ไปบอกไงให้รู้จักว่านี่คือดินเนาะ หรือนกก็เหมือนกันนะมันบินอยู่บนฟ้าอย่างเงี้ย มันบินมาตั้งแต่มันเริ่มบินแล้ว แต่มันไม่รู้จักว่าไอ้ฟ้านี่คือแบบนี้ มันก็เลยอยู่บนฟ้าแต่มันไม่รู้จักฟ้า เพราะนั้นต้องมีผู้มาบอกว่าไอ้นี่คือฟ้านะฟ้านะ อ๋อรู้จักแล้ว พอรู้จักแล้วมันก็แจ่มแจ้ง ที <laughs> นี้เหมือนกับพวกเราเหมือนกันเนาะ พวกเราเนาะพวกสีแสงเนี่ยมันมีอยู่แล้วตั้งแต่ลืมตาได้มันเห็นอยู่แล้ว แต่ถ้าไม่บอกว่านี่คือสีคือแสงนะ ต่อให้ตามันกระทบมันเกิดการเห็นขึ้นมา แต่มันก็ไม่รู้จักว่านี่คือสีคือแสง แต่ถ้ามันรู้จักแล้วนี่อ้าวต่อไปก็สบายมากพอลืมตาปั๊บเห็นเลย เห็นเลย ว่าอันเนี้ยคือสีคือแสงเนี่ยเห็นเนี่ยตอนนี้เริ่มเอาสมมุติมาใช้แล้ว ถ้าไม่สมมุติไม่บอกเนาะ จิตมันก็ไม่รู้จักสมมุติมันก็ สิ่งนั้นมีก็เท่ากับว่าไม่รู้จัก ไอ้ทีนี้เรื่องเสียงก็เหมือนกันก็ต้องไปบอกจิตว่าไอ้นี้นะคือเสียงนะ พอมันกระทบกันก็เกิดการได้ยินเสียงนะเนี่ย พวกนี้ต่อไปจิตมันก็จำเสียงได้เสียงอะไรก็ตามพอกระทบกับหูปั๊บเกิดการได้ยินขึ้นมาจิตก็มันเริ่มรู้จัก รู้จักอื่นๆก็ลักษณะทำนองนี้เพราะฉะนั้นจะต้องสอนจิต ให้มันรู้จักไอ้สอนจิตก็นี่ไงที่เวลาแสดงธรรมกันเนาะครูบาอาจารย์ท่านก็พูดอยู่เนี้ย เมื่อโกรธก็ให้รู้ว่าโกรธหงุดหงิดก็ให้รู้ว่าหงุดหงิดเนี่ยเริ่มสอนมัน เมื่อได้ยินก็รู้ว่าได้ยินนะรู้กลิ่นก็ให้รู้สอนมันให้มันรู้จัก พอรู้จักเสร็จแล้วสติก็เริ่มเกิดนี่ เพราะมันจำได้นี่ว่าไอ้นี้คืออย่างนี้อย่างนี้ สติเกิดต่อมามันก็เอาจำสภาวะได้มันก็เกิดถี่ขึ้นถี่ขึ้น สติก็คือจิตนั่นแหละเป็นตัวสติก็คือเป็นเจตสิกอย่างหนึ่งเนาะ ก็ทำงานร่วมกับจิตรู้กับจิตก็เลยรู้ไป พอรู้แล้วต่อไปมันก็รู้ตามหน้าที่ของมันเบรกไม่อยู่ห้ามไม่อยู่แล้วบอกให้แกอย่ารู้นะแกอย่าได้ยินนะแกอย่าเห็นนะ เบรกไม่อยู่แล้วเพราะมันรู้เป็นแล้ว พอรู้เป็นก็มันทำหน้าที่ของมันไปนะ อันเนี้ยก็คือที่พูดมานี่ก็เป็นไกด์ไลน์ว่า จริงๆอ่ะธรรมะเนี่ย มันมีอยู่แล้วจริงๆ เพียงแต่ ไม่รู้ไม่เห็นไม่รู้จักด้วยปัญญา เพราะฉะนั้นต้องอาศัยการพูดเนี่ยพูดให้ฟังเนาะเพื่อจะได้เกิดการรู้จัก แล้วก็เกิดปัญญาขึ้นมานะ ทีนี้เมื่อจิตเนาะมันเริ่มรู้จักสภาวะแล้วรู้จักธรรมแล้ว ต่อมาก็ต้องสอนมันอีกบอกว่าไอเนี้ยลองสังเกตดีๆดิ สิ่งใดที่มันเกิดขึ้นน่ะสิ่งนั้นมันเที่ยงหรือไม่เที่ยงเห็นไหมต้องเอาภาษาเนี่ยต้องเอาคำพูดก็มาบอกมันอีกมาสอนมันอีกแต่จริงอ่ะโดยสภาพของการรับรู้เนี่ยมันรู้หมดแล้วแหละ ว่าไอ้นั้นเกิดขึ้น สิ่งนั้นเกิดขึ้นสิ่งนั้นดับไป แต่ มันไม่รู้จักที่เป็นภาษาบัญญัติมันก็ได้แต่ เห็นแต่มันไม่รู้เรื่องว่าไอ้นั้นเกิดแล้วอันนี้ดับแล้ว ก็เลยสอนมันอีกบอกมันอีกว่าอ้าวสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นนะ สิ่งนั้นก็ต้องดับไปนะสังเกตเอานะ พอเป็นอย่างนี้เสร็จก็จิตมันก็เริ่มสังเกตขึ้นมา พอสังเกตปั๊บมันก็เห็นตามสิ เห็นตามได้ง่ายว่าโอ้ สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดาอ้าวก็เห็นได้เกิดปัญญาขึ้นมาอีกแล้ว นะ แล้วก็เรื่องอื่นๆก็เหมือนกันเมื่อก่อน จิตเนี่ยมันก็เข้าใจผิดว่าไอ้สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเนี่ย เข้าใจผิดว่าบางอย่างเป็นสุข บางอย่างเป็นทุกข์เนาะแต่พอดูดีๆปั๊บเอ้ามันก็เป็นแค่สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นก็ดับไป เอ้ามันมีแต่เป็นทุกข์นี่มันหาสุขไม่ได้ มันมีแต่สภาวะที่เรียกว่าสภาวะทุกข์เนาะ อ๋อแบบนี้ก็เรียกว่าเป็นทุกข์ แล้วก็ต่อมาก็เรื่องอนัตตานั่นแหละเมื่อวานที่อาจารย์ไพศาลเทศไปแล้วเนาะ ก็มันก็เกิดเองดับเองบังคับไม่ได้สั่งไม่ได้จะให้เป็นอย่างโน้นให้เป็นอย่างนี้มันสั่งไม่ได้อะใครสั่งพยายามจะสั่งก็เหนื่อยเปล่าอะ เหนื่อยเปล่าเพราะมันแสดงความจริงอยู่ว่า ลักษณะของมันนะคือมันเป็นเช่นนั้นแหละใครจะมาสั่งมันได้ เพราะกฎธรรมชาติเนี่ยมันก็เป็นเช่นนั้นเช่นนั้นนะ ทีนี้พอฟังแล้วเนี่ยเท่ากับว่าอบรมจิตแล้วสร้างปัญญาให้จิตแล้วเอาข้อมูลป้อนเข้าไปก้อนเข้าไป จิตมันก็มีปัญญา ปัญญาก็เลยเห็นตามความเป็นจริง เห็นตามความเป็นจริงของสภาวะธรรมว่า ทุกอย่างมันก็เป็นเช่นนี้นะ อันนี้ที่พูดมาก็เหมือนกับว่าป้อนปัญญาอยู่นะเนี่ยป้อนปัญญาเนาะ แต่ทีนี้ไอ้ปัญญาที่พี่มันยังไม่เกิดไอ้ตัวนี้ก็ตัวแสบเหมือนกันนะ ไอ้ปัญญาเนี่ย ถ้าไม่ป้อนถ้าไม่บอกถ้าไม่ชี้แนะเนาะ มันถึงแม้ว่าจะเข้าใจเรื่อง ความเป็นไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ความเป็นอนัตตาแล้วเนี่ย แต่มันก็ยังไม่สิ้นกระบวนของความหลงผิด เพราะว่ามันมีตัวอีกตัวหนึ่งตัวแสบมากคือไอ้ตัวที่ไม่รู้แจ้งอ่ะไม่รู้รอบอ่ะ รู้ยังรู้ไม่จริงถึงที่สุด ก็หมายความว่า มีผู้หลงไปยึดถือว่าเป็นเรา เรา รู้จักแล้วว่าไอเนี้ย มันเป็นไม่เที่ยงเรารู้จักแล้วว่าไอเนี้ยมันเป็นทุกข์ เรารู้จักแล้วว่าไอเนี้ยเป็นอนัตตานี่เนี่ยไอความเป็นเราตรงเนี้ย จริงๆอ่ะมันเราความเป็นเรามันไม่มีมาตั้งแต่แรกอ่ะเนาะแต่เพราะความไม่รู้ไง พอไม่รู้เสร็จก็ไปยึดปัญญา ไอ้ปัญญาที่เรียนรู้ศึกษามาปฏิบัติมาทั้งหมดน่ะ ถ้าหลงก็คือเป็นเราแหละนะเรายึดเราเป็นของเราเรามีความสามารถขนาดนี้เรามีปีชา ญาณขนาดเนี้ย เราเพราะฉะนั้นมันจะต้องดับ ต้องใช้ปัญญาดับอีกทีหนึ่ง ว่ามันไม่ใช่เรารู้ไม่ใช่เราเป็นผู้เข้าใจไม่ใช่เราเป็นผู้รู้แจ้ง มันมีแต่สภาวะที่เป็นรู้เป็นรู้แจ้งเป็นความเข้าใจ มันก็ล้มกระดานอีกทีหนึ่งอ้าว นี่หลงผิดมาตั้งนานแล้วปฏิบัติมาตั้งหลายปี นึกว่ารู้ทั้งหลายเนี่ยเรารู้แต่แท้จริงอ่ะมันก็ไม่ใช่เรารู้หรอก เพราะความเป็นเรามันไม่มีอยู่จริงเนาะเป็นแค่สิ่งที่มันหลอกลวงให้หลงยึด ทีนี้เมื่อปัญญาป้อนเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็เกิดรู้ตามขึ้นมาสิ รู้ตามขึ้นมาเอ้าความจริงอันความจริงตัวกูไม่ได้มี <laughs> เหมือนอาจารย์พุทธทาสเนาะท่านแต่งกลอนนะ อันความจริงตัวกูมิได้มี แต่พอเผลอมันเป็นผีโผล่มาได้ พอหายเผลอตัวกูก็หายไป ดับตัวกูเสียได้เป็นเรื่องดี การจะดับตัวกูได้มันก็ต้องเห็นตัวกูนั่นแหละว่าตัวกูมันเกิดขึ้นมาแล้วแต่จริงอสังขารแล้วมันเกิด มันไม่ใช่กูหรอกแต่พอไปรู้ไปเห็นปั๊บอ้าว ไอ้นี่มันไม่ใช่ตัวกูนี่เห็นไหม ก็ ความเป็นกูก็จะหายไป เมื่อความเป็นกูหายไปก็คือเนี่ยความเป็นเราความหลงหายไปนะ สมมติมันหาย <coughs> หายเป็นแค่ขณะจิตเนี่ย ก็พ้นทุกข์บริบูรณ์ละ แค่ความเป็นกูหายไปแค่ขณะจิตเดียวเนี่ยพ้นทุกข์แล้วจะเรียกว่าถึงที่สุดแห่งทุกข์ก็ได้ในขณะจิตนั้นเนาะ ต่อมาถ้าตัวกูเกิดอีกโผล่ขึ้นมาอีกก็เห็นมันเนาะเห็นด้วยสติปัญญา พอเห็นปั๊บไอ้ความเป็นตัวกูก็หายไป ตรงเนี้ยเจริญให้มากทำให้มาก เพราะว่าไอ้ตัวกูนี่มันโหมันเป็นอวิชชาเนาะเป็นอวิชชาตัวใหญ่เลย เป็นหัวขบวนมัน พอตัวกูโผล่ปั๊บ มีสติปัญญาเห็น ตรงนี้เลย เห็นปั๊บดับปุ๊บเห็นปั๊บดับปุ๊บ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวกูที่มันเกิดมาให้เห็นเนี่ยดีแล้ว ดีเพราะว่าจะได้เห็นแต่ถ้ามันตัวกูเกิดขึ้นมาแล้วไม่เห็นเนี่ย ไอ้นี้ก็เป็นอวิชชาซึ่ง ทำให้เกิดทุกข์เกิดโทษขึ้นมา อันนี้ก็ลำดับตามลำดับเนาะน่าจะเห็นภาพได้ ทีนี้ มันเรื่องของ การปฏิบัติธรรมอย่างว่าเนาะมันก็มีทั้งผู้เก่าผู้ใหม่ ถ้าผู้ใหม่ก็ยัง ลองนึกถึงตัวเองอะสมัย ที่เราเกิดมาเนาะ เราไม่เคยรู้จัก ในเรื่องของธรรมะที่มีอยู่แล้วที่ปรากฏอยู่แล้วเนี่ยเราไม่เคยรู้จัก แล้วก็ ยึดถือเป็นตัวเป็นตนทั้งหมดเลยสิ่งที่อยู่ในตัวเนี่ย ที่เรียกว่าเราเนี่ยนะ มันยึดหมดเลยไม่กระทั่งผมเส้นเดียวก็ยังยึดว่านี่ผมเราผมของเรา หูตาจมูกลิ้นกายใจยึดหมดเลยว่าเป็นเราเป็นของเราหมดเลยอะ แล้วก็ตอนนั้นก็ไม่รู้นะว่ายึดเนาะไม่รู้นะว่าหลงเนาะ ก็เริ่มศึกษาธรรมะเรื่อยๆตามลำดับมาทั้งอ่านทั้งฟังทั้งสนทนาทั้งเรียนรู้ความจริง แต่เมื่อถึงความจริงปั๊บก็ได้แผนที่มาครบถ้วนแล้วว่า แท้จริงนะ เนาะไม่มีได้แผนที่นะได้แผนที่ชัดเจนแล้วว่า ทั้งหมดทั้งสิ้นไม่มีสิ่งไหนเป็นเราเลยไม่มีสิ่งไหนเป็นตัวเป็นตนเลย เป็นแค่สังขารมีลักษณะคือความไม่เที่ยงเป็นแค่สังขารมีลักษณะคือเป็นทุกข์เป็นแค่สภาพธรรมะ นะทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารนะไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน แล้วก็ท่านก็สอนว่าไม่ควรยึดถือว่าเป็นเราเป็นของเราไอเนี้ยได้แผนที่เพราะนั้นเนี่ยพวกเราก็ต้องพกแผนที่ให้ดีนะ ถ้ายังเดินยังหลงทางอยู่ก็พกแผนที่เอาไว้ อะไรเกิดขึ้นปั๊บเอาแผนที่มากางเอาไว้ <laughs> เอาแผนที่ไว้ในใจนะ แล้วก็ แต่เมื่อเราปฏิบัติเดินตามแผนที่บ่อยๆเนี่ยมันก็ชำนาญ ชำนาญก็จะเข้าทางมากขึ้นเข้าทางมากขึ้น เมื่อมันเข้าทางเนี่ยตรงนี้เขาเรียกว่ามรรคใช่ไหมมรรคแปลว่าทาง ทางนี้มันทางไปไหนทางนี้ก็ทางสู่ความพ้นทุกข์นะเพราะนั้นเนี่ยถ้าจะปฏิบัติให้เป็นไปตามที่เราตั้งใจเอาไว้อะว่าจะมาบวชก็ดีจะมาเป็นแม่ชีก็ดีจะเป็นโยมก็ดีนะ ถ้าตั้งใจจะปฏิบัติให้ถึงปลายทางจริงๆคือสิ้นทุกข์ ก็ต้องเดินบนเส้นทาง ที่ว่านี้อันนี้เส้นทางแบบย่อนะแต่เส้นทางแบบเต็มหนูอริยมรรคมีองค์8นะก็คือศีลสมาธิปัญญา เนาะอันนั้นก็คือเป็นแผนที่ฉบับเต็มเนาะแต่วิธีเดินก็คือใช้สตินี่แหละสติก็คือ มีสติเนาะก็เมื่อมีสติถ้าพูดถึงในสติปัฏฐานเนี่ย มันมีอะไรฐานที่ตั้งของสติก็คือกายเวทนาจิตธรรม มันอยู่ที่ไหนก็อยู่ที่ตัว กายก็อยู่ที่ตัวเวทนาก็อยู่ที่ตัวจิตก็อยู่ที่ตัว ธรรมะทั้งปวงก็อยู่ที่ตัว แล้วก็รู้ตัว เมื่อรู้ตัวเท่ากับรู้ธรรมใช่ไหม เห็นตัวเองรู้ตัวเองเท่ากับรู้ธรรมเห็นธรรม ธรรมก็อย่างที่อธิบายมาก่อนหน้านี้ว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นมันแสดงอยู่แล้ว มันมีอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามีสติ เห็นดูรู้เห็น ใช่ไหม มันแสดงทุกเวลานาทีนะถ้ามีความเพียรก็ขยัน ขยันรู้ขยันดูขยันสังเกต ขยันพิจารณา ตรงเนี้ย เมื่อก่อนน่ะ หลวงพ่อก็ มันไม่รู้นี่ว่าปฏิบัติยังไงก็อาจจะปฏิบัติได้แค่ระดับบางส่วนบางส่วน เริ่มต้นจากแค่เนี่ยเช่นฝึกรู้ตัวเนาะกายเดินยืนนั่งนอนก็รู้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 อย่างเงี้ย แต่สิ่งที่ผิดพลาดอย่างแรงก็คือเรารู้แหละ ทั้งเรารู้ทั้งเราเดินอ่ะมันเป็นเราไปหมดอ่ะ ที่กำลังเดินก็เราเดินที่กำลังรู้ก็เรารู้แต่ภาคทฤษฎีอ่ะเขาบอกว่าไม่ใช่เราเดิน ไอตัวสติก็ไม่ใช่เราเป็นสภาวะธรรมเป็นความระลึกได้ไม่ใช่เราไอภาคทฤษฎีก็รู้แล้วนะว่าเขาว่าอย่างนั้นแต่พอภาคปฏิบัติเนี่ยยึดแหลก <laughs> ทั้งเป็นผู้เดินทั้งเป็นผู้รู้ทั้งเป็นผู้เดินทั้งเป็นผู้รู้ ทั้งเป็นผู้ง่วงทั้งเป็นผู้ไม่ง่วงทั้งเป็นผู้เบื่อทั้งเป็นผู้ไม่เบื่อเป็นผู้ไปหมดเลย แต่พอเข้าใจจริงๆเอ้า ผู้ที่ไหนมีอ่ะมันมีแต่อาการมีแต่ลักษณะของมันเช่นนั้นเช่นนั้น เนี่ยไอเนี่ยเป็นการเหมือนกับว่ามันก็พัฒนาต่อยอดแล้วนะ ต่อยอดเพื่อให้เห็นสัจจะความจริงโดยพระสัทธรรมแท้ๆจริงๆมันไม่มีผู้หรอก มีแค่สักแต่ว่ามันเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นนะ เพราะนั้นที่หลวงพ่อบางทีอย่างว่าเนาะ คือเราเห็นเราปฏิบัติเดินทางมาเนี่ยเห็นความเนิ่นช้า ว่าถ้าไม่รู้แบบนี้มันต้องช้าแน่นอนก็เรียกว่าตายเปล่าอ่ะ แต่ถ้าป้อนข้อมูลป้อนปัญญาเนาะ เพื่อเติมเต็มให้ความให้ไอมันโง่ๆทั้งหลายมันออกไปไง โดยใช้ป้อนปัญญาเข้าไปจากการได้ยินได้ฟังนี่แหละจากการพิจารณาใคร่ครวญนี่แหละ แล้วก็ลงมือปฏิบัติเนี่ยปัญญามันก็จะนำทางแล้วก็จะทำให้ ไม่เนิ่นช้าเกินไปเหมือนกับว่า ถ้าจะตายก็อย่างน้อยก็อาจจะ มีปัญญาทันเนาะทันก่อนตายอะ ถ้ามัน มีปัญญารู้เท่าทัน ก่อนที่จะตายอะ ถ้ามาทันตรงนี้พอดีนะมันจะเข้าใจเลยว่าไม่มีผู้ตาย มีแต่สภาพสังขารที่มันเปลี่ยนไปอะ แต่ไม่มีผู้ตายอะโยม ถ้าไม่มีผู้ตายนั่นน่ะจริงๆอะมันก็ถึงที่สุดอะที่สุดแห่งทุกข์เพราะว่าไม่มีผู้แล้วนี่ มีแต่การเปลี่ยนสภาพของสังขารไม่มีผู้ตาย เมื่อไม่มีผู้ตายมันก็จบอะ ใช่ไหมแต่ถ้าปัญญามันไม่ทันไง มันเกิดความยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราตายเราตายนะอย่างเนี้ยต้องมีภพชาติต้องไปเกิดอีก เพราะว่ายังมีเรายังมีความยึดมั่นถือมั่นยังมีอวิชชาตนาอุปาทาน ก็เป็นเหตุปัจจัยที่จะทำให้เกิดภพชาติขึ้นมาชรามรณะก็วนเวียนเวียนว่ายตายเกิด เพราะนั้นเนี่ยปัจจุบันเดี๋ยวนี้ขณะนี้เดี๋ยวนี้ขณะนี้เลยเนี่ย แจ้งไหมว่าทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยไม่มีสิ่งไหนเป็นเราเลย เป็นแค่สภาพธรรมะที่ปรากฏ ให้รู้ให้ดูให้เห็น เนี่ยอย่างเนี้ยที่เรียกว่าพลิกของที่คว่ำให้หงายขึ้นเนาะเปิดของที่ปิด พระพุทธเจ้าเนี่ยท่าน มีความรู้ฉลาดหลักแหลมมากท่านก็มาพูดอย่างเงี้ยจริงๆมาพูดอย่างเงี้ย ถ้ามีปัญญาเนาะฟังแล้วเข้าใจในตอนนี้เดี๋ยวนี้แจ่มแจ้งเลย เนี่ยมันก็พ้นทุกข์ในปัจจุบันนะ ใครจะทุกข์อ่ะในเมื่ออะไรก็มันไม่เป็นเรามันไม่ใช่เราใช่ไหม ต่อให้เจ็บให้ปวดเนี่ยตอนนี้เดี๋ยวนี้ ถ้าเข้าใจถูกอ่ะมันไม่มีผู้ปวดอ่ะมีแต่อาการอ่ะที่มันกำลังแสดงอ่ะ แล้วก็ไอ้ที่รู้ที่ดูที่เห็นอ่ะมันก็ไม่ใช่เราเหมือนกันนะก็เป็นสภาพธรรมะเหมือนกันนะ รวมแล้วทั้งสิ่งถูกรู้ถูกดูถูกเห็นก็ไม่ใช่เรา รู้ดูเห็นก็ไม่ใช่เรามันตัดคำว่าผู้ออกเลยเพราะคำว่าผู้นี่มันก็เป็นแค่สมมติบัญญัติเนาะตั้งชื่อขึ้นมาเฉยๆแจ่มแจ้งเดี๋ยวนี้ขณะนี้ก็พ้นทุกข์เดี๋ยวนี้ได้ เนาะอ่ะก็วันนี้ก็ให้ธรรมะประมาณนี้ เตรียมตัวกลับมาพร้อมกัน